ชื่อเด็กชายนั่นเรื่องบดินทร์กองไทยครับ
มันอยู่ข้างล่าง
ครับ
อ้าว
ครับ
ร้องเพลงเลย
เราไปไหนวะ อืมลองมาได้
สนามหมาวัดอีหยัง
เสื้อเสื้อ ที่เกิดที่ตื่น ในพื้นที่ที่เคยอยู่ก็จะว่าเคยกับว่า เจ้าเป็นไงมันถึงจะถึง ก็สนุกวันนู้ ต้องสีดับสีได้ดับดับดับสิมีปัญญา เขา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  ปิดเนื้อหรือยัง หาแนวอยากการ เจ้าหาใจจริงกัน บอกกันเองว่าเองว่าอยาก คนเขาสั่งเป็นกาบัง หลับมาว่า รับใจสักก่อน จบแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ